สวัสดีครับ วันนี้ TONO Channel นะครับ I love บอนไซนะครับ วันนี้จะพามาทัวร์สวนนะครับ อาจารย์เฉลียวสาย 5 นะครับโอ้โหมะขามตั้งเด่นสง่าเลยนะครับ มาดูครับว่าสวนอาจารย์เฉลียวมีอะไรบ้างนะครับ ไม้สวยๆนี่เยอะมากนะครับ นี่ปกติก็จะเห็นตามงานประกวดนะครับ แต่ว่าไม่เคยมาดูที่สวนเลยนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ดูแผ่นหน้าเกาะหินรากสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามมากนะครับตัวนี้ก็จบบริบูรณ์แล้วนะครับ เป็นไม้ก่อหินที่สวยมากนะครับ ส่วนนี้มีไม้ก่อหินเยอะมากนะครับ แล้วก็แบบจบๆก็หลายต้นนะครับนี่ยังมั่งคั่งหมากเล็กหมากน้อยนี่ครับ เก่าแก่มากนะครับ ราก รัดหินแบบแน่นติ๊บเลยนะครับ นี่สวยมากนะครับ ต้นนี้ ก็เป็นไม้จบอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเคยเห็นในสนามประกวดอยู่กันอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ที่กำลังสร้างนี้ก็เยอะนะครับ นี่มาดู มาสางต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมเห็นที่ขอนแก่นนะครับ ที่งานขอนแก่นก็และที่งานห้วยยางนะครับ ต้นนี้ ก็เพิ่งรู้นะครับว่าอาจารย์เฉลียวเป็นเจ้าของนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ แล้วก็มีเพมหน้า จบๆสวยๆนี่ก่อหินนี้ เยอะเหมือนกันนะครับ หลายต้นเลยเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยไซส์ที่สองคนยกได้นะครับ แต่จริงก็ต้นจริงเขาก็ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่เป็นไซส์ใหญ่เลย นี่คือกำลังสร้างนะครับ ไม้ก่อหินรากนี้ลีลาอ่อนช้อยดีนะครับ แล้วก็มะขามก่อหินนี่ก็เยอะนะครับมะขามก่อหินเยอะมากนะครับ นี่ทำรากไว้นะครับ เหลือขึ้นโครงนะครับ แล้วก็พวกตะโกหนูนะครับ หรือจะเป็นตอเสียบก็มีนะครับตอแท้ก็มีนะครับ เยอะมากนะครับ นี่มั่งคั่งกำลัง ขึ้นกิ่งไว้นะครับ นี่ก็กำลังสร้างกันนี่เพมหน้าก่อหินต้นนี้ก็สวยนะครับ สวยรากเขา เส้นใหญ่ดีมากนะครับ เส้นใหญ่ดีมาก เกาะหินแน่น ๆ เลยนะครับนี่ บรรยากาศนะครับ ที่สวนนิชาฮกเกี้ยนสวยๆนะครับ ก็มีมะขามนะครับมะขามนี่เยอะนะครับกำลังขึ้นโครงสร้างนี้น่าจะหลายสิบต้นนะครับ นี่กำลังทำกิ่งนะครับทำกิ่งทำก้านทำไม้ก่อหินนะครับ รู้สึกเหมือนอาจารย์เฉลียวนี่น่าจะชอบไม้ก่อหินเป็นพิเศษนะครับ ดู ส่วนมากก็เห็นแต่ไม้ก่อหินนะครับนี่อย่างมะขามนี่ก็ ทำได้สวยงามเหมือนกันนะครับทำได้สวยงามมากนะครับมะขาม เกาะหินนะครับทำทรงบิดบิดเอี้ยวๆนะครับ นี่ ครับสวยมากนี่ก็เป็นมะขามอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ ผ่านการทดการสร้างมาแล้วนะครับ ก็รอทำกิ่งนะครับมีเยอะมากนะครับ ไม้ในสวนนี้หลายน่าจะหลายร้อยต้นอยู่นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ตะโกหนูเพียบเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เสียบหนูเหมือนกันตะโกลีลานะครับ คลาสสิกมากนะครับเก่าแก่จริงนะครับ เอามาให้ชมนะครับ อยู่ที่สวนอาจารย์เฉลียวสาย 5ครับผม